จากกรณีที่มีหมายเรียกพยานทั้ง 8 ราย พบว่าในจำนวนนี้มีดารานักแสดงชายชื่อดังเกี่ยวข้อง 1 ราย นัดหมายให้เข้าพบพนักงานสอบสวน วันที่ 8 สิงหาคม ส่วนอีก 1 รายเป็นดีเจชื่อดัง นัดหมายให้เข้าพบพนักงานสอบสวนวันที่ 17 สิงหาคมนะคะ โดยนักแสดงชายคือฟิล์มรัฐภูมิ ส่วนดีเจชื่อดังคือดีเจเพชรจ้า แต่ล่าสุดนะคะทางด้านดีเจเพชรจ้านะคะ อัดคลิปชี้แจงหลังพบเส้นทางการเงินเชื่อมโยงคดี forex 3D ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ทันที หลังจากที่มีข่าวออกมาว่า ในส่วนของจำนวนเงินอภิรักษ์โกธิโอนให้ดีเจเพชรจ้าคือ 50,000 บาท และสาเหตุที่นายอภิรักษ์โอนเงินให้ดีเจเพชรจ้า นั้นเพราะว่ามีการจ้างงานให้ดีเจเพชรจ้าโพสต์รูปโชว์รูมรถแห่งหนึ่ง ซึ่งทางด้านดีเจเพชรจ้าเองก็มีหลักฐาน